สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่อง Winai Sutthi นะครับ วันนี้พา เอฟ ซี นะครับมาชมและมาดูนะรถแห่มงคลซาวด์ด้วยครับ วันนี้มาทำการแสดง งานอุปสมบทนะครับ ตอนนี้นักดนตรีได้ขึ้น หัวรถแห่แล้วนะครับ เพื่อที่จะ การแสดงนะฮะ กับวงมโหฬารแบนด์นะครับ วันนี้มาทำการแสดงประจำรถ แห่มงคลซาวด์นะฮะ ก็มาทำงานแสดงที่บ้านตาสะดำใหญ่นะครับตำบลบ้านปรืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะตอนนี้ เอฟ ซี มาแล้วมาชมฮะ ทั้งทั้ง เด็กและผู้ใหญ่นะครับ ตื่นตาตื่นใจกับรถแห่มงคลซาวด์นะฮะวันนี้ มีใหญ่อลังการนะฮะแสงสีนะฮะพร้อมนะ ทีมงานเตรียมพร้อมนะครับผม บ้านเจ้าภาพอยู่ทางโน้นนะครับ งานเลี้ยงงานอะไรก็จะอยู่ทางโน้นนะครับดนตรีก็อยู่ทางนี้นะฮะ เตรียมความพร้อมนะครับผม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เข้าเดือนใหม่นะครับ
ชื่อ
ไปชมบรรยากาศนะครับ
ครับสวัสดีไปยังคณะท่านเจ้าภาพด้วยกันแล้วกันครับสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้อง
นะ
ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะวันนี้อยู่กับพวกเรา รถแห่มินิบัสมงคลซาว หนึ่งเดียวในอำเภอกระสังด้วยกันแล้วกันครับกับสุดยอดอาจารย์ดนตรีโดยตลอดการมโหฬารแบนจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันแล้วกันครับช่วงนี้
ประมาณนี้นะครับไปชมบรรยากาศนะครับขอบคุณครับที่รับชมครับ เอฟ ซีทุกท่านครับ
อยู่ในช่วงแรกๆขออนุญาตเช็คเสียงรองสาวสักหนึ่งผลงานเพลงตรงนี้ด้วยกันแล้วกันกับพวกเรา
เดี๋ยวจะถ่ายช่วง เล่น ให้ เอฟ ซี ได้ชมครับสวัสดีครับ
มินิบัสมงคลซาวด้วยกันแล้วกันครับ